นักเรียนชั้นป .สอง ทุกคนนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรายวิชาภาษาไทยกับครูโอ๊ตนะครับ สำหรับคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องคำควบกล้ำใช่ไหมครับ ที่เป็นคำควบกล้ำแท้ ที่จะมีอะไรครับคำควบด้วยลอลิงรอเรือและตัวอะไรครับอ่าเก่งมากครับวอแหวนนั่นเอง ส่วนวันนี้เราจะมารู้จักคำควบกล้ำไม่แท้บ้างอ่ามันมีอยู่สองแบบแท้กับไม่แท้ ต่างหรือเหมือนกันอย่างไรมาดูกันครับอ่าเห็นไหมครับเขาบอกว่าคำควบกล้ำไม่แท้ คือคำที่ออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวแรก หรือเปลี่ยนเป็นเสียงอื่น ไม่ออกเสียงกล้ำกันอ่าควบคำควบกล้ำแท้เนี่ยจะออกเสียงทั้งพยัญชนะต้นและก็ตัวที่ควบคือรอรอวอเนี่ยนะครับ แต่ไม่แท้เนี่ยจะออกเสียงแค่ตัวเดียว หรือว่าเปลี่ยนเสียงไปเลย มีอยู่สองประเภท คือนะครับประเภทแรกคือคำควบกล้ำไม่แท้ออกเสียงพยัญชนะ ตัวแรกนะครับ คือจะมีครับจอจานซอโซ่สอสลาและสอเสือ ควบกับรอเรือครับอ่ามาดูกันอ่าอย่างตัวอย่างแรกคำว่าอะไรครับสร้อยเห็นไหมครับสร้อย ควบด้วยสอเสือกับรอเรือแต่อ่านว่าสร้อยอ่าไม่อ่านสร้อยอย่างนี้นะมันอ่านยากมันอ่านไม่ได้นะครับต้องอ่านว่าสร้อยนะครับอ่านดูตัวอย่างต่อไปบายสีเห็นไหมครับบายสีเห็นไหมควบคือสอสลากับรอเรือแต่พออ่านเป็นสออีสีอ่านว่าบายสีนะครับอ่าต่อไปสระน้ำเห็นไหมครับสระน้ำเหมือนกันเลยครับสอเสือรอเรือแต่พออ่านออกเสียงอ่านออกเสียงรอเรือไหมครับไม่นะครับออกเสียงเป็นสระน้ำแบบนี้เลยนะครับต่อไปโศกเศร้านะครับเห็นไหมโศกเศร้าสอสาลารอเรือนะครับเห็นไหมครับสอสาลารอเรือแต่พออ่านเป็นสอเสืออย่างเดียวก็คือคำว่าเศร้าอย่างเดียวออกเสียงสอไม่ออกเสียงรอนั่นเองนะครับอ่าประเภทที่หนึ่งของคำควบกล้ำไม่แท้คือออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าตัวเดียวไม่ออกเสียงรอเรือควบกล้ำนะครับต่อไปประเภทที่สองคือเปลี่ยนเสียงไปเป็นเสียงอื่นนะครับจำตรงนี้ไว้ดีๆถ้าพยัญชนะต้นหน้าคือทอทหารและคำควบคือรอเรือจะออกเสียงเป็นเสียงซอนั่นเองนะครับอ่าทอรอเท่ากับซอนะครับทอรอเท่ากับซอนั่นเองอ่ามาดูตัวอย่างกัน กองทรายเห็นไหมครับ ควบด้วยทอรออ่านออกเสียงเป็นซอ กองทรายต่อไป ต้นอะไรครับต้นไทรหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ ไม่อ่านทอรอนะครับต้นไทรอย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องเป็นอะไรต้นไทรนั่นเองนะครับอ่า นะครับต่อไป อะไรเอ่ย ทรัพย์สินเห็นไหมครับทอรอนะครับ อ่านทรัพย์สินใช่ไหมไม่ได้นะต้องอ่านเป็นทรัพย์สินนะครับทอรอเท่ากับ ซอแบบนี้นะครับ ตัวอย่างสุดท้าย นะครับเห็นสภาพบ้านไหมครับมันทำไมล่ะครับ อ่านว่าอะไรครับทอรอนี้ สุดโทรมนั่นเองนะครับอ่านว่า สุดโทรมนะครับเห็นไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับใช่ไหม ความควบกล้ำแท้จะต้องสะกดนะครับอ่าดูตรงนี้แท้ ต้องควบด้วย รอรอวอนั่นเองนะครับสามตัว ส่วน ไม่แท้ นะครับ จะออกเสียงอะไรครับ ออกเสียงพยัญชนะ ตัวหน้าครูเขียน ข้ามนี้หน่อยนะ นะครับตัวหน้าอย่างเดียวนะครับ และสุดท้ายตรงนี้เลยเห็นไหมครับคำควบกล้ำไม่แท้คือ ถ้าทอรอเท่ากับเสียง ซอนั่นเองนะครับอ่าเห็นไหมครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับคำควบกล้ำนะครับวันนี้ครูก็จะมีแบบฝึกหัดมาให้นี่นะครับเห็นไหมครับ เรารู้จักคำควบกล้ำแท้กับคำควบไม่แท้ไปแล้วนะครับ ให้นักเรียน นำคำเหล่านี้เนี่ยเห็นไหมครับ นำคำเหล่านี้ที่ในรูปนี้ในรูปเมฆนะครับไปใส่ในรูปแมวเลยครับว่า คำไหนคือคำควบกล้ำแท้และคำไหนคือคำควบกล้ำ ไม่แท้นั่นเองนะครับ อ่าทำเสร็จปุ๊บ ถ่ายแล้วส่งให้ครูใน ไลน์ส่วนตัวเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ